สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปการเลี้ยงกุ้งลงเดินกันนะครับสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับ อายุของตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เลี้ยงลงเดินมาณตอนนั้นนะฮะที่ผมอัพคลิปช่วงแรกๆนะครับ อยู่ประมาณ1เดือนกับอีก7วันนะครับ ประมาณเดือน7วัน นะครับ ขนาดก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้เพิ่งลอกคราบอีกรอบนะครับ ผมนำมาเลี้ยงทั้งหมดมี4ตัวนะครับ ก็จะเป็น ตัวผู้2ตัวเมีย2อย่างที่ผมคาดไว้นะฮะที่เลือกมาตั้งแต่ ลงเดินตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมส่วนอีก3ตัวนั้นผมได้ส่งกับต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าที่เลี้ยงของผมตรงอพาร์ตเมนต์นี้มันค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อย มันไม่พอ เพราะผมได้ ไปซื้อกุ้งตัวใหญ่มาเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าโตไวนะครับ ก็สรุปก็จะมี คร่าวๆก็ อาหารที่ผมให้ก็จะเป็นอาหารเม็ด กุ้งสด ต้มนะฮะ แล้วก็แคลเซียม แค่3อย่างแค่นั้นเองครับผมไม่ได้ให้มากกว่านั้นสาหร่ายผมก็ไม่ได้ให้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะผมแค่ ลงใบหูกวางไว้นะครับผม ส่วนน้ำนี่ก็เปลี่ยนประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับผม อาทิตย์ละครั้งหรือประมาณถ้า ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยก็ประมาณ10วันครั้งก็ได้ครับผมเดือนละ3ครั้ง ก็จะทำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ตลอด1เดือนกับอีก7วันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดนะฮะถ้าที่ผมดูตั้งแต่เลี้ยงลงเดินมา ก็จะมีประมาณนี้ครับผมส่วนเวลาเปลี่ยนน้ำนี่บางคนเขาเปลี่ยนครึ่งหนึ่งนะฮะแต่สำหรับผมแล้วก็คือดูดออกหมดเลย ก็คือใส่น้ำประปาทั่วไปนี่แหละ แล้วก็ใส่ลงไปตักกุ้งแยกออกมาก่อนเปลี่ยนน้ำนะฮะใส่น้ำเดิมกับกุ้งนิดนึงเอามาวางไว้ข้างนอกก่อนแล้วผมก็ ดูดน้ำออกจากตู้ให้หมดเลย แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่ให้เต็มเข้าไปใหม่ แล้วก็เทกุ้งลงแล้วก็ดู ปฏิกิริยากุ้งนะฮะว่ามันเป็นยังไงถ้ามันปกติก็ไม่มีปัญหาฮะ ผมก็ให้น้ำประปาทั่วไปนะครับเป็นน้ำประปาในกรุงเทพ คลอรีนก็กลิ่นนี่ชัดเจนเลย แต่ว่าสำหรับบางพื้นที่น้ำอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะต้องดูเรื่องน้ำให้ดีๆนะครับ เพราะว่าสำคัญก็ หลักๆก็จะเป็นเรื่องน้ำครับผมเรื่องอาหารนี่ผมก็ให้ประมาณนี้ครับใบหูกวางอาหารเม็ด กุ้งสดต้ม แล้วก็แคลเซียมครับผมประมาณนี้ฮะเพราะว่าผมไม่ได้ให้พวกไส้เดือนหรือว่าหนอนแดงนะเพราะว่าพวกนั้นมันจะมีกลิ่นที่มันแรงค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะฮะ ผมก็ให้ประมาณนี้ครับ